สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักของแอดยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง LISA yaah Very VIP แอดเสียงแจ๋วมาแล้วค่ะเพื่อนๆ เพื่อนใหม่ก็กด subscribe แล้วพวกเราไปชมข่าวกันเลย วันนี้ค่าย We Are Lao มาลงคอนเทนต์ Challenge New Woman เป็นอนนี่ลิซ่าที่มาเต้น New Woman กับยองจีค่ะ โหยฉันชอบมาก I love นี่ก็ยังแอบคิดตังหงิดตังหงิดอยู่นะว่าใครจะเป็นผู้โชคดีที่บอสลิสของพวกเราจะเอามาเต้น Challenge New Woman ด้วย สรุปหวยออกที่น้องสาวยองจีค่ะ เป็นคนแรกที่อนนี่ลิซ่าพามาเต้น Challenge New Woman ด้วยเลย เป็นคนแรกที่เอาลงช็อตของช่องไทยซะด้วย โอ้โหฉันปลื้มมากกับพวกเธอ และพอเห็นคลิปเต้นก็คือความขำยังคงที่ค่ะ เพราะจากที่สองสาวได้สร้างความฮาความป่วงไว้ในรายการ No Prepare ของยองจีแล้ว ซึ่งมันทำให้พวกเราจำเอาไปเป็นภาพติดตา ความตลกโปกฮาที่ทั้งสองคนรับส่งมุกกันได้อย่างลงตัว จนมาในคลิปนี้ก็ยังฮาอยู่ดี เป็นสองสาวซิสตาที่น่ารักมากเวอร์ double cute เถอะทั้งน่ารักทั้งฮาแบบแพ็คคู่กันไปเลยอนนี้ก็โยกเบาๆ เอาให้รู้สึกถึง vibe smooth smooth สวยๆ ส่วนยองจีนั้นก็เต้นแบบสุดพลัง จริต inner เกินเบอร์อนนี้ไปแล้ว จังหวะเข้าขาการ synchronize กันมาก ยองจีทำหน้าทำตาท่าทางตลกมากเวอร์ ส่วนพี่ลิซ่าก็น่ารักเกิน ให้ซีนน้องตลอดตลอด ฉันดูหลายรอบมาก หยุดยิ้มไม่ได้เลย You two make my day และยองจีก็ได้มา repost คลิปเต้นนี้ลงใน IG Story ของยองจี แถมยังลง Story ขิงถึงความปังของยอดวิวในรายการที่เชิญพี่ลิซ่าไปออกอีกด้วย ซึ่งล่าสุดมียอดวิวปาเข้ามาแล้ว 6 ล้านวิวภายใน 2 วันเท่านั้นเองค่ะ โหยปังมากลิซ่าหนูลูก ไม่ว่าจะไปออกรายการไหนหรือปล่อยคอนเทนต์อะไร หรือลงแพลตฟอร์มไหน ยอดก็ปังไปทางเดียวกันพุ่งไม่หยุดเหมือนกันหมดเลย ตัวเลิศตัวแม่ที่แท้ true มาต่อกับอีกข่าวที่ฮือฮาล่าสุดว่าลิซ่าจะเข้าร่วมแอปพลิเคชันสื่อสารสำหรับแฟนๆ กับแอป Bubble ภายใต้ชื่อ Bubble for Lao ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มพิเศษที่เอาไว้เชื่อมระหว่างศิลปินกับแฟนคลับผ่านหน้าจอแชทนะคะ โดยศิลปินจะมาแชร์ข้อความและรูปภาพกับแฟนๆ ได้โดยตรงเลยค่ะ และ Bubble for Lao นี้จะเปิดตัวในเดือนกันยายนอ่ะบางคนอาจจะสงสัยกันว่าลิซ่าทำทำไม ทำไมต้องเป็นแอปนี้ ทำไมไม่เป็นแอปอื่นๆ blah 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 ซึ่งในมุมมองของแอดนะ แอดคิดว่านี่เป็นงานจ้างที่เข้ามาหรือเปล่า และถ้ามองในมุมของธุรกิจและการตลาด มันก็เป็นกลยุทธ์ที่ดีที่ลิซ่าและทีมงานเลือกที่จะรักษาฐานเดิม พร้อมกับสร้างฐานใหม่ไปในตัว แอดมองว่ามันเป็นช่องทางที่ดี เพื่อเอาไว้ในการสื่อสารกับพวกเราอีกทางหนึ่งด้วยนะคะ อีกอย่างมันค่อนข้างสะดวกกับแฟนคลับชาวต่างชาติด้วย เพราะมันมีแอปแปลภาษาอยู่ในตัวอะแต่ใดๆก็คือไม่ว่าน้องลิสจะมาตรงช่องทางไหน ก็ขอให้มาเถอะค่ะ ขอให้มาบ่อยๆด้วย ให้พวกเราได้เห็นหน้าแก้มก้อน ยิ้มหวานๆของตะลิเยอะๆก็พอ เจ้าความสุขของลิลลี่ และในวันนี้น้องลิสก็มาไลฟ์ IG เป็นครั้งแรกด้วยกันทุกคน ก่อนไลฟ์ยังมีการมาถามใน IG Story อยู่นะว่าจะมาไลฟ์ดีไหม เออยังจะต้องถามอีกเหรอ มาเลยเตงพร้อมมาก แทบจะปิดสวิตช์ทุกอย่างรอ น้องคงรู้แหละว่าพวกเราบ่นคิดถึงน้องบ่อย อยากให้น้องมาไลฟ์ใน IG บ้าง แล้วยังไงตะลิคนจริงจ้า พอถามปุ๊บก็มาไลฟ์ปั๊บ แบบไม่ทันตั้งตัวกันเลยทีเดียว เออเลิศอีกแล้ว I love energy นี้ ซึ่งน้องลิซ่าก็มาไลฟ์แบบชิลๆตะมุตะมิอยู่ในบ้านของตัวเองที่ LA แล้วช่วงแรกของการไลฟ์น้องลิสมีการเลิ่กลั่กพยักหน้าส่งซิกทางสายตาอะก็ไม่รู้ว่าตรงนั้นเป็นใครที่อยู่กับน้องลิสนะคะงยงยงยมีการขำร่วนใหญ่เลย นอกจากนี้น้องลิสก็ยังได้ชวนพอสอโรซาเลียมาจอยไลฟ์ด้วยกันด้วยค่ะ พอกดจอยไลฟ์ปุ๊บ น้องลิสก็ oh my god I made it I made it ชีน้องดีใจมากเลยที่กดไลฟ์กับโรซาเลียได้สองสาวแฮปปี้ดีดากันมาก โรซาเลียก็ดูเป็นเอ็นดูตะลิของเรามากๆเลยนะคะ น้องลิสก็คุยกับ ROSE ว่า ฉันถ่ายซีรีส์ The White Lotus จบแล้ว ตอนนี้ก็เลยมีเวลามากขึ้นที่จะโฟกัสกับการทำเพลงใหม่เย้ จังหวะนี้แฟนคลับรุนละหนึ่ง และโรซาเลียก็ดูเหมือนว่าจะได้ดูรายการของยองจีที่น้องลิสไปออกด้วยนะคะ เพราะ ROSE บอกว่าชอบวิดีโอที่ลิซ่าอยู่บนจักรยาน แล้วน้องลิสก็ตบมือหัวเราะชอบใจ โรซาเลียบอกว่านางไม่เข้าใจหรอกว่าลิซ่ากับพิธีกรพูดอะไรกันบ้าง แต่ว่าลิซ่าเธอน่ารักมากทั้งจักรยานและทุกๆอย่างเลย แล้วตอนที่น้องลิสกลับมาไลฟ์คนเดียว น้องลิสก็เล่าให้แฟนฟังว่าน้องได้กินพะแนงไก่กับข้าวเหนียวมะม่วงด้วยค่ะ อ่ะ ตัดกลับมาตอนที่แฟนๆ ได้ยินจากปากลิซ่าเองว่าตอนนี้ถ่ายทำซีรีส์จบแล้ว และกำลังมุ่งทำงานเพลงใหม่ แฟนๆ เลยพิมพ์เข้าไปถามว่า พวกเราจะได้ฟัง 5 เพลงหรือเปล่าโอ๊ะ จริต Hey Girl มาอีกแล้วตะลีทำเป็นจุปากอมยิ้มใหญ่มาก แล้วก็ไม่ยอม spoil เพลงต่อไปเลยสักนิดค่ะ แล้วก็เปลี่ยนเรื่องไปเลยค่ะว่า ฉันทำผมดำมาสักพักหนึ่งแล้ว ฉันอยากจะเปลี่ยนสี แต่ไม่รู้ว่าจะเอาสีอะไรดี หรือฉันควรกลับไปทำสีบลอนด์อีกครั้งดีไหมนะแต่ตอนนี้นี่คือผมที่ดีที่สุดของฉันเลยนะคะ ฉันไม่อยากทำให้ผมมันเสียอีกอ่ะแต่ถ้ามันคุ้มค่ากับการทำผมสีบลอนด์ก็ ค่ะ แล้วน้องลิสก็ลาไปด้วยคำขอบคุณแฟนคลับทุกคนที่มอบความรักให้กับ Rockstar และ New Woman รวมถึงขอบคุณที่คอยสนับสนุนน้องลิซ่ามาตลอด และขอให้รอแค่แป๊บเดียวจริงๆสำหรับสิ่งใหม่ๆที่กำลังจะตามมา แล้วก็ขอบคุณที่มาฟังไลฟ์ครั้งแรกของลิซ่าด้วย ซึ่งก็ต้องบอกอย่างนี้ว่าทางนี้ก็ขอขอบคุณตะลีมากนะหนูลูกที่มาไลฟ์มาส่งเสียงเจ้ยเจ้าให้แฟนคลับได้ฟัง ทั้งรอยยิ้มทั้งเสียงหัวเราะ มันทำให้แฟนๆใจฟู และหายคิดถึงไปได้เยอะเลยค่ะ มาบ่อยๆนะเต้า และนี่ก็เป็นข่าวคราวทั้งหมดในคลิปนี้ที่แอดเอามาฝากนะคะ เพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรก็เมนมาเมาท์มอยกันได้เลย เมนมาเล่าถึงโมเมนต์ที่ชอบในไลฟ์ครั้งแรกของลิซ่ากันเยอะๆเลยนะ แล้วแอดจะรออ่านค่ะ กดไลค์กด subscribe แล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดี มีแต่เรื่องดีๆ ที่ทำให้ต้องยิ้มได้ทั้งวันเลยนะคะ รักรักรักบ๊ายบายสิค่ะ
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.